คุณยายคุณยายวิ่งมาแล้วคุณยายคุณยายแล้ว คุณยาย ได้ยินเสียงพี่แดงคำรามนะคะโอ้ยวิ่งมาอย่างไวเลยคุณยาย คุณยาย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเป็นห่วงพี่แดงโอ้ยคุณยาย มาอย่างไวเลยนะคะได้ยินเสียงพี่แดงไม่ได้เป็นห่วงเป็นห่วง อุ้ยไม่ต้องเรียกอย่าง <laughs> นี่เลยไม่ต้องเดินจูงเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ โหวิ่งมาหาพี่แดงอย่างไกลเลยคุณยายเป็นห่วงแล้วเป็นห่วงโอ้ไม่หยุดเลยไม่หยุด <laughs>